ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผม ถึงบ้านพ่อของน้องน้ำตาลแล้วครับพี่น้อง โอ้รั้วสวยบ้านนะครับรั้วสวยมากนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเอารถลงพี่น้องวันนี้นี่คือ บ้านน้ำตาลนะพี่น้อง มาถึงที่จังหวัดอุดรธานีนะครับผม สวยมากสวยมาก นะครับผม พี่น้องไปเดี๋ยวเอารถลงกันครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เอารถ ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนะครับ ที่บ้านของพ่อของน้ำตาลครับพี่น้อง นะครับผม โอ้ถึงใจเยอะนะรถเนาะ
ถืออยู่ครับ
พอดีเลยคือเจ้าขวัญดิ
จะได้อยู่ปาก
<laughs> พอดีพอดีพอดีนะครับผมเอาลงห้องกันแล้วครับผมออกมาตั้งแต่เช้าครับผม
ที่แรก ไว้ซื้ออยู่ดีแหละพอดีเพื่อนเสียไปเขาแล้ว
นี่ครับก็มีของมาให้พ่อครับพี่น้องมีมาลัยแล้วก็มีสร้อยคอทองคำหนึ่งเส้นนะครับ
มีสอยข้อมีนี่นะครับของผมแหละ
นี่ มีผ้าผมเนาะ
ครับผม
นี่ครับผม
มีกี้ความมีใส่ความ
นี่ครับผมโอ้โหสวัสดีครับผม น้องน้ำตาลนะครับเซอร์ไพรส์พ่อนะครับผมเซอร์ไพรส์พ่อไว้เกิดนะพ่อเนาะ
จะได้อยู่นะครับลงไปลงมานำ
เพิ่นอุ้ยขาเพิ่นกำลังไข้แน่อยู่กำลังไข้เพิ่นนั่นขาเพิ่นลด นี่โป้เพิ่นนะ
ครับ
ตอนยางก็ไข้แน่อะไรอย่างนี้ แต่ก็อีกเป็นอาทิตย์ผลละคือ
ผมว่ากันอยู่กับพ่อมันเศร้าตนแล้วแบบ
<laughs> ครับผมอันฝากนะ ฝากหาลูกนะ
อ๋อ เป็นไรล่ะ โอ้รถตั้งดึงโอ้
โดดเด้
ขอบใจลูกสาว ของพ่อและลูกเด้อเฮ้ยมันเกิดของคนเกิดพ่อ ตั้งใจงาน
เศร้าเร็วๆนะพ่อเนาะ
รักษาเนื้อตัวดีๆครับ
โอเคครับพ่อ
มาหาลูกคือเขาละลูก
ครับผม
ครับอันมึงบูท่าให้น้องแป๊บแม่น้องกันก็จะเรียกอะไรผู้น้องกันเลย
ให้แต่เพิ่นทุดเก่งนี่ดอกน้ำตาลก็ได้ครับผมถือใจเยอะแล้วพอเนาะ
<laughs> ครับผมครับครับครับ ครับผม
ถูกใจเยอะพอแล้วพอเราถือใจแห้งครับพี่น้อง พอดีครับพอดีเนี่ย
ขอบใจบิ๊กน้ำเนี่ย
ครับผม
ขอบใจบิ๊กน้ำเนี่ยไปวัดพี่ลำเนี่ย ปฏิซื้อพี่ละประเดี๋ยวหาทั้งคนก็ดีขึ้นกัน
พอดีแล้วแม่นบ่
ครับผมถึงใจแล้วล่ะ
นี่ไม่ได้นี่
ครับ
ใครดอกพอเพิ่นเป็นสร้างพอพี่น้องเป็นสร้างเฮ็ดเองซ่อมเอง
ครับ ที่บ่ล่าง
เฮ็ดเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเองทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นเฮ็ดเองนะพี่น้องมันเก่งทั้งสร้างครับผม พอดีละขี่ไปให้ไปหน้าเนาะ
ครับไปหาอยู่หากินเลยครับ
สุดยอดสุดยอด
ได้นกได้หนูไปแล้วผมมักนั่น
ขึ้นผู้ละ
พอดีเลยนี่เนาะครับผม
ขึ้นผู้ละ
โอ้ย
ยิงนกเลยไปยิงไก่ป่าเนี่ย
ขึ้นผู้เนี่ยบ่ได้ยากๆนี่ใส่ดงๆเลยนี่ใส่เกียร์1เกียร์2แม่น แต่ว่าโซตัวนี้คือหนุ่มเหรอวิบากโซมันหนุ่มๆเนี่ย
ครับมันเป็นโซ่เดียวดิ
แม่นหนุ่ม
ว่ามันกระแทกว่ามัน วิบากมันสลับกันกินอยู่แล้วนะ
โตเกียวนุ่มดีนะ
หนุ่มๆก็เวฟอยู่ผมลองขี่มันดู
แล้วราคาเท่าไหร่ครับนี่ห้างานมีผู้อยากได้
โอ้ย หลายบาทอยู่เด้
หลายบาทครับห้างมีผู้อยากได้ราคาหลายบาทเด้
หลายบาทอยู่หลายบาทอยู่ ครับผม
ที่วันเบียดวันวิบากหน่อยแม่นวิบากแง่แต่มัน
หา เที่ยวหมูให้
แมน
ส่งหนีเสือ
มันคล้ายๆมันเป็นวิบากไงแหละ
ครับมันเป็นวิบากแง่คล้ายๆเทียกเนี่ยแต่ว่าคู่หมายมัน
แมน เออแม่นคล้ายๆต้นนั่นแหละแต่มันใหญ่กว่าแล้วก็งามกว่าผม
พอดีนะครับนี่เด้พอดีเป็นผู้พอดีเลยคิ้วดีเลย
แต่นี่ดีเดี๋ยวมันเรื่องสูงมาในห้อง
บ๊อบอันพอดีพ่อเลยเห็นป่ะหุ่นเรากับรถพอดีเลย
ไอ้เทียกไม่ยังนี่ไอ้เทียกไม่ยังจะปลายปีนะ
แมนเห็นป่ะ
ถ้ามันสูงแล้วมันก็ค้ำยากนะ
ลงเต็มเลย พวกเบรกพวกหยัง
ถ้ามันสูงแล้วก็ค้ำยากพอดีเลยทำนี่
มีอะไรมาไล่มาฝากพ่อแต่ก็ได้ทองคำ
สวัสดีครับผมข้าวผมมาพูดเลย
ได้ทองคำด้วยนะครับผม โอเคครับพ่อเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตเดินทางกลับกันนะพ่อเด้อครับผมพ่อก็อยู่ดีไม่แห้งแล้วร่ำรวยอยู่ดีไม่แห้งในวันเกิดเป็นเด็กก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนแล้วร่ำรวยๆนะพ่อเด้อ
ครับผมครับผมครับ ครับ ครับผม
ครับผมมันถึงเดินทางกลับบ้านแล้วครับผมโอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ครับพี่น้องตอนนี้กลับมาฮอดบ้านแล้วครับผมนะครับกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ โอ้ด้านหน้ากะ มุงหลังคาแล้วพี่น้องเร็วมากนะครับผมสุดยอดมากนะครับ ช่างของพี่เสือเราสุดยอดมาก เมื่อเช้ายังขึ้นโค้งมาสั้นแล้วครับพี่น้องตอนนี้มุ่งแล้วครับพี่น้องนะครับ ไม่กี่ชั่วโมงนะครับเร็วมากนะครับผม ไก่สิซับบางก็จะประมาณ3แผ่นแล้วก็ซับหนึ่งครับพี่น้องซับ ราคาใสครับผมนะครับ ประมาณเดียวครับพี่น้องโอ้บริษัทดอกพอดีครับบริษัทดอก ฝนบริษัทพี่น้องเบิ่งเราบริษัทอะไรอยู่ อยากจะฝนสาดที่แล้วว่าจะเอาสูงกว่านี้ก็เลยพอดีกะเอาซ้ำนี่พอดีครับ บริษัทเพราะว่ามันสิลงไปทางนั้นครับผม พอดีพอดีเลย นะครับก็จะประมาณ3แผ่นก็สิซับใสแผ่นหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมันก่อนครับพี่น้องนี่ครับนี่คือแผ่นใสนะครับผมมันจังบ่มืดโพดพี่น้อง ไม่ว่ามันจังบ่แบบว่าหมดยังอึบอึบทึบโพดครับผมก็มีใสแน่ทึบแน่ครับผมสลับกันไปนะครับ ฝั่งซ้าย3แผ่นสลับขาวแล้วก็ฝั่งขวา3แผ่นสลับขาวครับพี่น้องสลับไปสลับมาครับผม ครับเราหลุดเราชนนะพี่น้องเด้อนะครับว่าสิสลับซ้ำได้แน่ครับพี่น้องนะครับ แล้วสุดยอดสุดยอด ตั้งโครงเสร็จแล้วมุ่งมาแน่ครับวันนี้อาจจะเรียกครับผม มาแล้วก็เลื่อนหน่อยครับพี่น้อง เร็วมากเร็วมากนะครับ กลับมาหอดกับมาอัปเดตให้พี่น้อง FC เบิ้งแล้วครับพี่น้อง สุดยอดมาก โอ้ น้ำหอยโอดต้นอยู่เพิ่งพี่น้องน้ำปั่นหอยโอดต้นอยู่เลยนะ มากินได้วันละไปมาเลยวะนะ โอ้ยังเย็นอยู่บ่ดิ สุดยอดสุดยอด
ว่าอย่างนี้ น้อยยังไงเนาะ
เลี้ยงเอ็มร้อย <laughs> ว่าคือเร็วใช่ปะ
เมื่อคืนก็4 ทุ่ม
เราคือไปแอบเบิ่งอยู่เมื่อคืนน่ะ ไปแอบเบิ่งอยู่เมื่อคืนน่ะ เห็นหนูขึ้น ไฟแก่งเป็นแก่งขึ้นน่ะ
ตั้งสปอตไลท์
เห็นหนูเนี่ยมาไต่กบอยู่นี่ขึ้นเหลียวมังอยู่
ตั้งสปอตไลท์อยู่บนหลังคา
แม่น
ว่าเย็นนี้ช่างน้อยเลี้ยงอะไรเนาะ
เดี๋ยวเลี้ยงเอ็มร้อยขวดหนึ่ง
นี่
<laughs> เสร็จไหมวันนี้มูลค่า บ่เสร็จกับมืออื่นเศร้าแล้วแม่นบ่
ไม่แน่ใจ
เมื่อไหร่สิบอื่น50 50
แต่กะว่าเสร็จ
เพราะว่ามุ่งมันมุ่งแป๊บเดียวครับพี่น้องมุ่งแป๊บเดียวนะครับมันจะซาแต่นะครับออกเล็กครับผม
กะว่าตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปทำตรงนู้น
ตรงไหน
น่าจะเสร็จตรงนี้
เขาทุบบังกันซ้าไปน้ำเลยมันบอก ซ้าไปน้ำทุบเลยเด้
ใครทุบ
อันนี้บ้านเขาจะทุบใส่กระจกหรือเปล่าไม่รู้นะต้องไปดู
อ๋อไอ้ผนังมั้ง
ผนังนั่นแหละ
ผนังบ้านนะมั้ง
นั่นแหละก็น่าจะใส่กระจก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ใส่กระจกใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เห็นไหมพี่เสือเขาว่าจะใส่กระจกนะ เดี๋ยวพา FC ไปเบิ่งอยู่นะครับพี่น้อง อย่าพาไปเบิ่งสระว่ายน้ำอัปเดตสระว่ายน้ำ
มุงให้เสร็จเลยต่อเติมข้างๆต่อ
ตรงไหน
ข้างไงที่จะเอาเครื่องซักผ้าอะไรไว้
เหรอ
ต่อตรงนั้นอีก
ครับพี่น้องตอนข้างๆกระเทปูนแล้วได้พี่น้องเทปูนเสร็จแล้วนะ
ว่าช่างน้อยเลี้ยงอะไรเนาะเย็นนี้
เดี๋ยวจัดให้เอ็มร้อยคนหนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมกระแห้งเนี่ยแหละครับพี่น้อง เทปูนเสร็จแล้วนะครับ ทั้งนี้เพชรเป็นร่างวีนะครับพี่น้องนี่ตรงนี้คือรางวีนะครับรางวีมาจากคุณเลยครับผมเป็นรางวีครับพี่น้อง โอ้ที่ตากผ้ากว้างขวางมากนะครับผมตากผ้าครับพี่น้องตากลงไปพี่น้องเดี๋ยวไล่ตากได้สุด ตากชุดก็ได้นะครับผมกว้างครับพี่น้องเห็นปะ ตากชุดก็ได้เพราะว่าเราตากผ้าหลายอยู่ครับผม เราตากผ้าหลายอยู่ครับ กว้างมากกว้างมาก น้ำก็จะไหลลงมาเหนียวพี่น้องไหลลงมาเหนียวครับผมนะครับแล้วก็จะมาท่อพักจะเป็นท่อน้ำทิ้งอยู่บริเวณนี้ครับผมท่อน้ำทิ้งอยู่บริเวณข้างหน้าครับผมท่อน้ำทิ้งนะครับพี่น้องเนาะ จัดหนักจัดเต็มเลยครับพี่น้องบอดทั้งสองครับผมนะครับ บอดทั้งสองจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ ไปดองไปเบิ้งสาวไว้หน้าครับผมเพราะว่ามันถูกหอดใส่แล้วครับผม สู้ๆทีมสร้างสู้ๆครับผม ด้านสระว่ายน้ำก็เริ่มทุบแล้วนะครับผมนะครับ ทุบออกแล้วนะครับ น่าจะใส่กระจกครับผมเราหลุนเราช่องครับผมนะครับ ที่เปิดประตูยางออกมาครับพี่น้องมันนี้ คืออยู่พี่น้อง นะครับ ทุบออกหมดแล้วนะครับผม ด้านโดมก็ เทปูนแล้วครับผมเทปูนเสร็จแล้วแล้ว ก็โดมมองสระอันมันจะเป็นสระเล็กครับพี่น้องสระเล็กนะครับตอนนั้นสระเด็กครับผมสระเด็ก นะครับ ไอ้กลมๆก็มาแล้วครับผมโดมกลมๆก็มาแล้วนะครับ แล้วก็ทุบออกหมดแล้ว แล้วก็จับเชื่อมแล้วพี่น้องอันนี้ก็จับเชื่อมเสร็จแล้วนะครับ จับเชื่อมเสร็จแล้วโอ้เก่งแล้วเขาเจ้าสร้างเนาะ ก่อเสร็จแล้วแล้วก็ทุบออกอีกนะครับอันนี้ใส่เหล็กพอด้วยพี่น้องใส่เหล็กด้วย เพิ่นก็สิวัด ใส่กระจกนะครับพี่น้องมันนะครับเนาะ เราหลุดเราชมครับผม เพิ่นใส่ไปใช้ลูกหมูใหญ่นะครับปาด นะครับ ใช้ลูกหมูใหญ่ปาดแล้วก็จับเชื่อมครับผมจับเชื่อม จับเชื่อมจับเชื่อม สุดยอดสุดยอด เปิดประตูมากก็จะเห็น สระว่ายน้ำด้านนี้เลยครับพี่น้อง สายไฟก็จะเก็บเบิดครับผมนะครับตอนนี้สร้างลุ่มอยู่คุณนะครับพี่น้องตอนนี้สร้างลุ่มอยู่หอพักอยู่ตอนนี้ครับเสร็จจากหอพักก็จะมาเก็บงานตรงนี้นะครับผมนะครับ เก็บงานตรงนี้ครับพี่น้อง แล้วผมมื้อนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ่งคือเก่าคือเดิมแล้วครับพี่น้องมาอัปเดต โครงการบ้านแสงทองฟินแลนด์นะครับหลังจากที่กลับมาจากอุดรธานีนะครับผม เอารถ วิบากมอเตอร์ไซค์นะครับ ไปเซอร์ไพรส์คุณพ่อน้องน้ำตาลนะครับเนื่องในวันคล้ายวันเกิดนะครับผมนะครับแล้วก็ทอง แล้วก็มีพวงมาลัยเงินด้วยนะครับผมนะครับ สุดยอดมากนะครับน้องน้ำตาลครับผมโอเคครับพี่น้องวันนี้สำหรับเพื่อนๆก่อนที่ขอจบคลิป ไว้สั้นเท่ากันพี่น้องพบกันคลิปหน้าสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ FC เด้อที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินมาโดยตลอดครับพี่น้องบ่มี FC กับบ่มีสร้างน้อยในมื้อนี้ครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC จงมีแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะครับลำๆเรื่อยๆครับพี่น้องสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าโชคดีมีชัยพบกันคลิปหน้าสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ